หรัฐกันหน่อยนะคะ มีข้อมูลค่ะมาจากทางด้านของคุณเจเน็ตเยเลนนะคะเลขาธิการของกระทรวงการคลังสหรัฐบอกว่าค่าเงินของสหรัฐนี่ก็ตกอยู่ในความเสี่ยงนะคะ หลังจากที่เธอบอกว่าทางด้านของจีนรัสเซียอิหร่านเนี่ยเตรียมที่จะทำอะไรบางอย่างกับดอลลาร์สหรัฐค่ะ ทั้งนี้ในการให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น เอ็น ครั้งล่าสุดของคุณเจเน็ตเยเลนนะคะก็บอกว่าจีนรัสเซียอิหร่านเนี่ยกำลังหาทางเลือกที่จะใช้เงินดอลลาร์หลังจากที่เห็นว่าสหรัฐใช้สกุลเงินสำรองของโลกในการกำหนดมาตรการคว่ำบาตรทางการเงินอย่างไร นอกจากนี้ก็บอกว่าแม้การใช้เงินดอลลาร์สหรัฐเป็นอาวุธเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมาก ในการยับยั้งพฤติกรรมที่ไม่ดีในเวทีโลกแต่มันอาจจะส่งผลกระทบต่อประเทศอื่นๆ โดยไม่ได้ตั้งใจ ดังนั้นเนี่ยมันจึงมีความเสี่ยงเมื่อเราใช้เงินดอลลาร์ในการคว่ำบาตรทางการเงิน ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปมันอาจจะกลายเป็นบ่อนทำลายความเป็นเจ้าโลกของเงินดอลลาร์แต่นี่เป็นเครื่องมือที่สำคัญอย่างยิ่งที่เราต้องใช้มันอย่างรอบคอบ และใช้ในสถานการณ์ที่จำเป็นเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นสถานการณ์ที่พันธมิตรเราเห็นตรงกัน คุณเยเลนบอกว่าไม่ใช่แค่สหรัฐอเมริกาเท่านั้น ยังมีประเทศอื่น ๆ ที่เป็นพันธมิตรในการกำหนดบทลงโทษเหล่านี้ ดังนั้นมันจึงเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมาก และแน่นอนมันทำให้จีนรัสเซียและอิหร่านมองหาทางเลือกอื่น ปีที่แล้วค่ะรัสเซียยอมขายน้ำมันให้จีนเพื่อแลกกับเงินหยวน และในเดือนมีนาคมจีนได้ทำลายข้อตกลงและหันไปฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิหร่านและซาอุดิอาระเบีย สองประเทศผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ของโลก เธอบอกว่าสถานการณ์ของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยซึ่งอยู่ในฐานะสกุลเงินสำรองของโลกกำลังถูกคุกคามนะคะอาจจะกำลังถูกคุกคาม แต่เธอก็ย้ำค่ะว่าพวกเขาจะหาทางเลือกอื่นที่มีคุณสมบัติพื้นฐานเหมือนกันได้ยากมาก สกุลเงินอื่นๆ ไม่สามารถทำแบบสกุลเงินดอลลาร์ได้ง่ายๆ เนื่องจากเงินดอลลาร์เป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องมากที่สุด ปลอดภัยที่สุด และมีการใช้อย่างแพร่หลาย เรามีตลาดทุนและหลักนิติธรรมที่ทำกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับสกุลเงินที่ใช้ทำธุรกรรมทั่วโลก และเรายังไม่เห็นประเทศประเทศไหนที่มีโครงสร้างเหล่านี้ และโครงสร้างพื้นฐานของสถาบันที่จะช่วยให้สกุลเงินอื่น ๆทำได้แบบนี้ค่ะ